สวัสดีครับ ช่อง เจ็ด เอช ดี นำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับนัดที่ สิบหก ของฤดูกาลนะครับ พาคุณผู้ชมมาที่ True Stadium นะครับ เกมระหว่าง True Bangkok United เปิดบ้านพบกับ SCG Muangthong United
ทั้งสองทีมอันดับอยู่ ติดกันนะครับ True Bangkok United อยู่อันดับที่ เก้า มี ยี่สิบ คะแนน SCG Muangthong United อยู่อันดับที่ แปด นะครับ
เอาละครับเกมครึ่งแรกเริ่มแล้วนะครับ ทางฝั่ง SCG เมืองทองเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนเลยครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับ ชุดสีขาวกางเกงสีแดงครับ วันนี้ True Bangkok United อยู่ในชุดเข้มนะครับดำแดง มาที่ดาเล ดาเลนี่ฟอร์มกำลังฮอตเลยครับ ดาเลเจอกับพุทธินันดาเลสับหลอก ดึงเข้าขวาอีกที แล้วมุมแคบซัดเลยครับ โอ้โห เซฟโดยฟาเคสการ์ด อ่านี่ครับ คือจังหวะไปกับบอลของดาเลเนี่ยต้องบอกมาดีเลยครับเราออกข้างไปก่อน
เป็นทีเด็ดของดาเลนะครับ นักเตะบราซิเลียน โยกซ้ายโยกขวาแล้วไปถึง เส้นหลังนะครับยิงมุมแคบ
มิสเยฟ ควบขึ้นมาครับมิสเยฟ ออกซ้ายมาฉัตรมงคลมีวัฒนากรเติมฉัตรมงคลเข้าขวาแล้วปั่นลูกนี้มาตรงตัวครับ
จังหวะนี้ยากไปนิดนึงครับ พอล็อกบอลแล้วไปด้านหลังนะครับ
เทพลุยขึ้นมาอาแล้วครับแล้วหักมาลูกนี้มาเกี่ยวจังหวะแรกพิชาขวามีเติมไหมพิชาปั่นเองโอ้โห มาเฉียวเสาครับ โอ้โหนิดเดียว
จะแจ้งมากครับพิชาอุทรา ย้อนหลังนิดนึงครับแก้ไขได้ดีเนี่ยครับทำท่าเหมือนจะจ่ายครับแล้วพื้นที่เปิด
แล้วอ้าวไปเสียครับ แล้ววัฒนากรเปิดบัตรแล้วโอ้โหช้าจ่อๆเลยครับลูกนี้ ตรงตัวฟาเคสกาดครับเซฟไว้ได้ครับ
โอ้โหสวยมากครับมองก่อนเลยครับ วัฒนากรแล้วพิชาอุทราเนี่ย เห็นแล้วนะครับโฉบมาเสาแรก ถึงบอลก่อนด้วยครับ ไปติดฟาวเคสการ์ดครับ
เบตตี้ข้ามวันเดอร์เปิดยอดมาแล้วโคกลูกนี้โอ้โหปัดปลายมือครับมา โอ้โหชนะนันท์มงดีแล้วนะครับแต่สมพรยศปฏิเสธครับ
ขยับถอยมาแล้วประมาณเจ็ดหลาครับมงแรงมากนะครับแต่ว่า ไปตรงสมพรยศครับ ได้ในช่วงครึ่งแรก
อืมแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบครึ่งแรกเลยครับ True Bangkok ครับยังเสมอ SCG เมืองทองยูไนเต็ดอยู่ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับยังทำอะไรกันไม่ได้ กลับมาติดตามเกมครึ่งหลังกันต่อนะครับ True Bangkok United กับ SCG เมืองทองครึ่งแรกยัง ศูนย์ศูนย์ ครับ
ครับสูสีมากนะครับ
ชนะนันท์บังแล้วอ้าวพลิกสวยครับชนะนันท์อ้าวเจอเกี่ยวจากด้านหลังผู้ตัดสินว่าไงครับ โอ้โหไม่มีเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับแล้วมีโอกาสแล้วครับมาที่เฮเบตตี้ซ้ายยิงบอลฉลับแล้วชนเสาครับโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้โหนี่เน้นเลยครับ
โอ้โหหาที่ว่างดีมากดูนะครับ แล้วชนะนั้นจ่ายดีจับบอลแรกก็ดีแต่ว่าบัลลินี่อีกแล้วนะครับ สี่ครั้งนะครับที่เขาบล็อกลูกยิงของเฮเบตตี้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ
แล้วดาเลยิงโอ้โหทุบทิ้งออกมาแถวสองยิงอีกทีหนึ่งครับมาวีระเทพ
มีเหมือนกันครับ เอส ซี จี เมืองทองตอบโต้ขึ้นมาเกือบได้ประตูได้เลยครับ ล็อกมาเข้าซ้าย ปั่นโค้งลูกนี้มันไม่ไปที่เสาสองนะครับ
วงศกร วงศกรมองแล้วครับเปิดบอลฉลับ วงศกรเตะ แล้วกลายเป็นเตะเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วมองลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โห ดูครับ มีไซเยฟครับโอ้โหโฮโซไกจังหวะเคลียร์ เหมือนจะไม่มีอะไรครับกลายเป็นเคลียร์มันลอยโด่งจุดพูไปหน้าประตูตัวเองครับ โอ้โห
เอาละครับความผิดพลาด ขึ้นแล้วได้เปรียบมงเคาะลูกนี้โอ้โหแม่
อืม
มันก็ไม่ไกลตัวฟาวเคสกาดเท่าไหร่แต่ว่าลูกมันตกพื้นนะครับ
ครับ
กะจังหวะลำบากมีซาเยฟครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับตั้งเกมรับแน่นๆแล้ว ได้ประตูครับ
ความผิดพลาด เหมือนไม่มีอะไรครับ พุทธินันท์ เปิด ลูกนี้เอ้าแล้วชนะนันท์พลิกกันจริงซ้ายบอลฉลับเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งหนึ่ง ครับโอ้โห เอาเลยครับทรูแบงคอกกลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ เดี๋ยวต้องดูครับใช่ครับ
บอลฉลับครับ ทำให้เสียจังหวะครับสมพรยศเนี่ย ขาตายเลย โอ้โห เสียจังหวะไปแล้วนะครับสมพรยศ พลิกมาเข้าซ้ายแม่ไปถูกทางแล้วครับสมพรยศแต่ว่ามันฉลับครับ
อืม
นาทีที่หกสิบนะครับ ใช้เวลาหกนาทีครับเอาคืนได้
โอ้โห ธีรพัฒน์เข้าไปอัดพิชาเลยครับ วงศกรจับลั่นครับโอ้โหแล้วทรูแบงคอกดักได้ทศวรรษดีดไซก้อยเลยครับทันไหมบอลมันสปินรอครับแล้ววันเดอร์ลุยส์หลุดเข้ามากระชากเข้าไปในเขตโทษวันเดอร์ลุยส์ดึงจังหวะนิดนึงวันเดอร์ลุยส์ปัดโอ้โหเคลียร์ออกมาได้ครับมา โอ้โหตรงนั้นมีผู้เล่นของทรูแบงคอกรออยู่นะครับชนานันท์
ดูจังหวะที่วันเดอร์ลุยส์ หลุดทะลุด้านซ้ายนะครับ โอ้โหเร็วจริงๆครับ เข้าไป ล็อก
ทิ้งลงมาสวยเลยครับปกเกล้าดึงแล้ว ดึงจังหวะแล้วยกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองหนึ่งครับ โอ้โหสุดยอดครับปกเกล้านั้นลูกนี้มา ผู้จังหวะดูดบอลลงแล้วใจเย็นมากครับ
ไม่แม่นยำนะครับโดนโต้กลับมาโอ้โหวางมาหลุดสองตัวเลยนะครับแล้วเอาบอล ลงพื้นดีมากครับปกเกล้าลงพื้นเสร็จแล้วพิงด้วยนะครับ ฉัตรมงคลเนี่ยเข้ามาจากด้านหลังพยายามจะแย่งนะครับแต่ว่าเหลี่ยมไม่ได้แล้วนะครับนี่ครับปกเกล้าเอาบอลลงเสร็จปุ๊บ หันหลังเหลี่ยมได้นะครับแล้วฉัตรมงคลไม่กล้าสไลด์จากด้านหลังด้วย โอ้โห หลุดหมดเลยครับ
ดูครับดูครับ เนี่ยดึงโอ้โหแล้วยกด้วยขวาครับมา
ถ้ายิงซ้ายจังหวะแรกนี่อาจจะติดนะครับ
ใช่ครับ
ปกเกล้านี่ลูกนี้ต้องบอกว่าเหนือชั้นตั้งแต่การเอาบอลลงพื้นนะครับแล้วก็รอจังหวะสมพรยศนะครับ ทิ้งตัวแล้วก็งัดลูกนี้ข้าม
นี่เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่า ทศตวรรณศรีปานเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วนะครับปกเกล้านันเนี่ย ตั้งแต่สมัยคุม เพื่อนตำรวจเลยครับก็ใช้มาตลอดเลยครับ วีระเทพ ซ้ายมาที่วัฒนากร มี ซี เอฟ ให้มาแล้ว เปิดทางเข้ามาได้เลยยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ดูครับ โอกาสมี ไม่มากครั้งของดาเลครับแต่พอมาแล้วทำได้เลยครับ
สี่นาทีครับหลังจากโดนนำครับ เอส ซี จี เมืองทองตีเสมอได้ครับลูกนี้ฝีมือนะครับดาเล แม่ในกรอบเขตโทษนี่เขาหูไวตาไวเนี่ยครับขยับมาเสาแรกเลยครับ แล้วยิงไม่ต้องแรงครับเน้นทิศทางลูกนี้ที่ถ้าตวัดแรงนี่โอกาสที่จะไม่ตรงกรอบมีสูงครับ ดาเลนี่แก้ไขดีครับ โฉบเข้าไป ตัวเนี่ยอยู่เลยเสาแรกไปเพราะฉะนั้นลูกนี้ ยิงยากนะครับ ดาเลปาดลูกนี้เข้าเสาสอง
พลิกเข้าซ้ายแล้วให้มาที่วันเดอร์ลุยส์ในกรอบเขตโทษเจอบาลินี่ปาดเรียนมาแล้วปัดปัดไม่ดีณัฐวุฒิได้แล้วจะยิงมาจังหวะนี้เสียจังหวะครับโอ้โห อ้าวแต่ยังไงครับ โอ้ผู้ตัดสินเป่าว่าเป็นจังหวะณัฐวุฒิฟาวล์ครับ
โอ้โหเก็บตกได้แล้วนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสสับไกลยิงครับณัฐวุฒิ วันเดอร์ลุยส์ ผ่านเข้ามาครับสมพรยศปัดออกมาเนี่ยครับจังหวะสุดท้ายยิงไม่ได้ครับแล้วณัฐวุฒิเนี่ยไปฟาวบาลินี่ โอ้โหเสียดายเลยครับณัฐวุฒิ
อ่าแล้วครับฟรีคิกแล้วยิงบอลฉลับโอ้โหไม่ตรงกรอบทริสตองโดยอดโอ้โหไม่มีอะไรแล้วผู้ตัดสิน เป่าจบเกมเลยครับ True Bangkok United ครับเปิดบ้านเสมอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองครับก็แบ่งกันไปทีมละแต้มเลยครับ
ครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็มี ยี่สิบสอง คะแนนครับส่วน True Bangkok มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน